ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง skrtv กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่คนเดิมเพิ่มเติมความน่ารักของอุ้ยอะไรเนี่ยอาจารย์ โอ้พระเจ้ามาจากวัดเซาหลินหรือเปล่าเนี่ยคนนี้สุดยอดเลยคำเสียครับอาจารย์ก็ <laughs> สุดยอดเลยครับคนนี้ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมี กิจกรรมใหม่วันคลั่งรีไซเคิลนะครับให้น้องๆดูนะครับว่า มันจะมี1เซตนะครับที่จะเป็นของ rare นะครับอยากให้น้องๆทำกิจกรรมแบบรีไซเคิลนี้นะครับให้จบไปนะครับผมสวัสดีชาวโลกสวัสดีครับก็คนมาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยครับเดี๋ยวไปอธิบายให้ฟังกันเลยนะครับผม
Okay.
ก็วันคลั่งรีไซเคิลนะครับสำหรับอีเวนต์นี้วันคลั่งรีไซเคิลเดือนนี้นะครับเราได้พบกับเพิ่มไอเทมใหม่ก็คือหน้ากากไม้แว่นตาเพลิงนะครับแล้วก็ รูผมอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายครับ แล้วก็ไอเทมเหล่านี้จะอยู่ถึงวันที่12 กรกฎาคมนะครับเวลา 15 นาฬิกานะครับผมแล้วก็ราคารีไซเคิลจะลดลงครับแล้วก็เขาจะเอาเซตผู้สูงส่งนะครับออกจากเครื่องรีไซเคิลนั่นเองนะครับหลังวันที่ 12 นี้นะครับอยากให้น้องๆไปสะสมเซต ผู้สูงศักดิ์นะครับให้แบบ ให้สำเร็จนะครับผมเพราะว่ามันจะเอาออกแล้วนะครับผม ก็นี่นะครับเซตนี้นั่นเองนะครับผม ก็นะครับผม มีแบบของเยอะจริงๆนะครับเยอะมากแบบโคตรเยอะจริงๆนะครับผมอยากให้น้องไปรีไซเคิลกันได้เลยนะครับผมมีหัวเอเลี่ยนมีหัวลูลูนะครับเป็นหัวที่พี่อยากได้ก็คือหัวเอเลี่ยนนั่นเองนะครับผมอยากได้มากนะครับและส่วนปีกนะครับผม ปีกสีดาวนะครับก็สวยเหมือนกันนะครับแบบสวยมากนะครับผมสวยจริงนะครับอยากให้น้องๆแบบรีไซเคิลกันได้นะครับผมแบบ มันมีเวลาอีกแค่2วันเองนะครับผมก็อยากให้น้องๆจัดการให้สำเร็จนะครับและอวยพรให้น้องๆทุกคนได้นะครับเซตที่จะ เอาออกจากรีไซเคิลครับแล้วก็จะได้ของเยอะๆนะครับแบบพี่นี่นะครับผมพี่ก็ได้มาเยอะแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะรีไซเคิลแบบเล็กๆน้อยๆแบบหอมปากหอมคอให้น้องๆดูก็แล้วกันครับว่ามัน แบบพี่ก็ยังไม่ได้เกลือนานแล้วละมั้ง ไม่หรอกมันพี่ได้มานานแล้วล่ะ <laughs> มันก็ไม่เกลือมันก็ไม่แปลกหรอกครับผมโอเคครับผมก็ เหลืออีกนิดน้อยๆครับขอไปหมุนก่อนนะครับผมเดี๋ยวขอหมุนแล้วกันนะครับผมซื้อเครื่องหมุนไปสัก10นะครับผมเดี๋ยวหมุนให้หมุนโชว์สัก20ครั้งก่อนนะครับแบบเปิดหัวให้มันร้อนๆอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องบอกว่า แบบ4ดาวครับแอคอาร์ตสมาร์ทด็อกนะครับผมมันก็ มีของเข้ามาเซตใหม่นะครับผมมีเซตใหม่ครับเซตนักเดินทางข้ามดาวนะครับผม ข้ามดาวสุกแล้วนะครับ ก็มันแบบ มันมีปีกที่สวยมากเลยก็เซตนักดาบนะครับผมก็เยอะจริงๆนะครับผม ได้มีอีกหลายเซตนะครับที่พี่ยังไม่ได้เนาะอย่างเช่น3ดาวเซตนี้ครับพี่ยังไม่ได้นะครับผมเสียดายมากเลยนะครับผม ก็มีเซตมาใหม่ครับเซต2ดาวครับฟรีสไตล์นะครับไปเอากันได้เลยนะครับผมจะได้250เพชรครับมันคงไม่เกลือแล้วล่ะทุกคน โอ้พระเจ้าจอร์จ3ดาวมาชิ้นเดียวมันก็เท่ากับ เซ็งจังเกลือไหมครับพี่ ยังเลยน้อง ยังไม่ปอบพี่อีกเลยครับ ที่ตายเถอะโรบินโอเคเดี๋ยวเรามาเอาเป็นรีไซเคิลกันต่อนะครับของที่เราได้มานะครับผมมีแต่ของซ้ำทั้งนั้นเลยนะครับก็เซตใหม่นะครับผม2ดาวก็สวยเหมือนกันนะครับอยากให้แนะนำให้ได้เร็วๆกันนะครับผมหมุน10ครั้งครั้งเดียวก็ได้แล้วพี่ว่านะครับเซต2ดาวนะครับผมก็จะได้250เพชรด้วยนะครับผม แล้วก็อะไรที่ขายได้ก็ขายไปอะไรที่รีไซเคิลได้ก็รีไซเคิลไปครับตอนนี้เหรียญพี่หมดแล้วนะครับผมก็จะ เก็บ จะเปลี่ยนนะครับจะเปลี่ยนเพชรนะครับเป็นเงินนะครับช่วงนี้ช็อตตังนะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะจัดการการช็อตตังของพี่โดยวิธีง่ายๆนะครับก็จะไปซื้อเหรียญนะครับแค่800เพชรเองครับเพชรหาใหม่ได้ครับไม่เป็นไรครับพี่มีเทคนิคการหาเพชรแบบรวดเร็วทันใจนะครับผมเดี๋ยวเราเอา 17,000 นี้ไป ไปหมุนนะครับผมไปหมุนนะครับได้ตั้งประมาณ2ครั้งนะครับผมประมาณ20ครั้งนะครับนี่นะครับผม10ครั้งเป็น2ครั้งนะครับผมโอเคจัดไปนะครับผม20ครั้งนะครับโอเคครับมันก็ถามว่าเกลือไหมนี่มันก็คือเกลือนะครับทุกคนเกลือที่แบบเกลือพิเศษนะครับสำหรับพี่นะครับที่ GM ส่งให้พี่นะครับโอ้ยฝนตกอีกแล้วอ่ะทุกคนไม่รู้จะ stream เกมได้สะดวกหรือเปล่านะครับวันนี้ก็บ้านใครฝนตกก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยครับแต่ภาคใต้ฝนตกหนักมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามานี่กันก่อนดีกว่านะครับผมนี่ใครวะเนี่ยอ๋อลืมไปคนที่เปิดคลิปกับเรานี่นะเขาเปลี่ยนชุดแล้ว โอเคเต้นโชว์เราด้วยทีนึงเดี๋ยวเราเอาของไปรีไซเคิลกันต่อดีกว่านะครับผมโอเคพี่จะไม่ตัดนะครับตรงนี้ขี้เกียจตัดแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามารีไซเคิลกันนิดๆหน่อยๆกันแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้อะไรของดีๆให้น้องๆดูนะครับแต่มันส่วนมากจะได้ของซ้ำกันทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามารีไซเคิลครับก็อะไรที่ขายได้ขายไปนะครับผมแล้วก็อะไรที่รีได้ก็รีไปนะครับผมก็ไม่อยากจะไปกู้ตังค์มาแล้วก็เอารีไซเคิลนะครับที่อะไรที่ไม่จำเป็นก็ขายไปนะครับเอามารีได้นะครับผมโอเคได้หัวสิงโตนะครับได้ของเดิมครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะเอาหัวสิงโตไปขายแล้วก็เอาไปหมุนกันต่อนะครับเอาตังค์ที่เหลือไปหมุนนะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปหมุนกันเลยนะครับผมโอเค เราจะต้องรีบหมุนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ฝนตกมากอาจจะได้ยินเสียงฝนนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับใน การที่พี่ไม่สามารถเอาเสียง sound ฝนออกจาก คลิปนี้ได้เลยนะจริงๆนะครับผมโอเคก็เมื่อกี้มันไม่ได้เกลือเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูถ้าว่าพี่ไม่ได้เกลืออยู่แล้วครับน้องๆความเกลือมันไม่ได้อยู่ในสายเลือดทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับโอ้โห เป็นไงทุกคนบอกแล้วความเกลือไม่ได้อยู่ในสายเลือดพี่มันก็แค่ของซ้ำนะครับ10 ครั้งสุดท้ายโอเคนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับคลิปนี้ก็หอมปากหอมคอนะครับผมปีกสวยขอบคุณครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะครับสำหรับใครที่มาดูใหม่ก็อย่าลืมติดตามพี่ด้วยนะครับพี่ก็จะช็อตๆแบบนี้นิดหน่อยนะครับแต่ก็ใส่ใจทุกคนนะครับผมส่วนการรับ add นะครับพี่ไม่ค่อยรับ add ทันนะครับช่วงนี้ก็ขอคนมาเยอะมากขออภัยด้วยนะครับผมโอเคครับผมก็อย่าลืมนะครับว่าเซตสูงส่งนะครับก็จะ สูงสักนะครับก็จะออกจากรีไซเคิลแล้วนะครับก็น้องๆอย่าลืมไปหากันมานะครับอย่าลืมไป รีไซเคิลกันจนได้นะครับอยากได้มากครับมีเวลาแค่2วันนะครับรีบๆนะครับผมฝากกดไลค์ subscribe พี่ด้วยนะครับโอ้มีคนมาหาพี่เยอะมากเลยอ้ายโอเคพี่ใจใครมาหาพี่พี่ใจคุกกี้หมดเลยครับพี่โชคดีครับบ๊ายบายรักทุกคนนะครับ